สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี ผมในนามคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการประเพณีตักบาตรเทโว เทศกาลออกพรรษา วัดบ้านถ้ำ คณะกรรมการจัดงานและพร้อมผู้เข้าร่วมงานขอขอบคุณทุกท่าน ที่เสียสละเวลาให้เกียรติผมเป็นประธาน พิธีเปิดโครงการตักบาตรเทโว การทำบุญตักบาตรเทโว ณ วัดบ้านถ้ำแห่งนี้ ได้จัดขึ้นเป็นประจำ ทุกเดือนตุลาของทุกปี โดยจะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง ให้กับพระภิกษุสงฆ์ และชมขบวนนางฟ้า ซึ่งลงมาจากปากถ้ำยอดเขาบ้านถ้ำ อันเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิราช ที่ชาวตำบลเขาน้อย ให้การสักการะบูชา มาช้านาน การจัดกิจกรรมตักบาตรเทโวในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน อนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้เด็กเยาวชน ประชาชน ได้มีบทบาทมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้านศาสนา สาม เพื่อการมีส่วนร่วมของหน่วยงานราชการประชาชน และวัด ในการส่งเสริมประเพณีรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไทย สี่ เพื่อให้คนในท้องถิ่นมีความรักความสามัคคีปรองดอง ในชุมชน โดยใช้วัฒนธรรมประเพณีเป็นสื่อ ห้า เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่ตำบลเขาน้อย
นมัสการพระเจ้ากิติธรรมนาถท่านกำนันแม้นทิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกกลุ่ม ตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานประเพณีตักบาตรเทโววัดบ้านถ้ำในวันนี้ และเป็นที่น่าสนใจพี่น้องชาวตำบลเขาน้อยตำบลข้างเคียง ให้ความสนใจร่วมมือตักบาตรเทโว และชมขบวนนางฟ้าณวัดบ้านถ้ำแห่งนี้ การจัดกิจกรรมทางศาสนานั้น นอกจากจะทำให้ได้รับการกุศลบุญที่ได้รับคำให้การ แล้วยังแสดงให้ถึงความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกับ คนในหมู่บ้านที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมในครั้งนี้ให้เกิดขึ้น และยังเป็นการรวมญาติพี่น้องตลอดจนลูกหลาน ของพวกท่านที่มาทำงานต่างแดนกลับมาพบปะ และได้ร่วมมือร่วมใจสร้างกุศล ร่วมกันอีกด้วย ขอให้ทุกท่านได้รับความ รักษา การจัดกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโว ในเทศกาลออกพรรษานี้ไว้คนรุ่นหลังได้ดูและสืบทอดต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอ อาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัยความสนใจร่วมมือตักบาตรเทโว และชมขบวนนางฟ้าณวัดบ้านถ้ำแห่งนี้ การจัดกิจกรรมทางศาสนานั้น นอกจากจะทำให้ได้รับการกุศลบุญที่ได้รับทำให้ทาน และยังแสดงให้ถึงความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกับ คนในหมู่บ้านที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมในครั้งนี้ให้เกิดขึ้น และยังเป็นการรวมญาติพี่น้องตลอดจนลูกหลาน ของพวกท่านที่มาทำงานต่างแดนกลับมาพบปะ และได้ร่วมมือร่วมใจสร้างกุศล ร่วมกันอีกด้วย ขอให้ทุกท่านได้รับความ รักษา การจัดกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโว ในเทศกาลออกพรรษานี้ไว้คนรุ่นหลังได้ดูและสืบทอดต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอ อาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัย และผลบุญกุศลที่ทุกท่านได้มาประกอบในวันนี้ จงอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข และความสำเร็จ สิ่งพึงปรารถนาทุกประการและบัดนี้ได้